เริ่มต้นแล้วนะคะกับมหกรรม SPLASH Soft Power Forum 2025 เวทีระดับนานาชาติ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางด้านวัฒนธรรม และ Soft Power ของโลกค่ะ SPLASH Soft Power Forum 2025 ค่ะ เป็นงานมหกรรม Soft Power ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคมนี้ตลอด 4 วันเต็มนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีคณะรัฐมนตรี ผู้บริหารภาครัฐ ภาคเอกชน คณะทูตานุทูตประจำประเทศไทย และคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์เข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ นางสาวแพทองธารได้กล่าวว่าวัฒนธรรมไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทั่วโลกหลงเสน่ห์และคนไทยคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญที่สุดในครั้งนี้รัฐบาลได้ตั้งเป้าชัดเจนในการยกระดับ 5 อุตสาหกรรมหลักสู่สายตานานาประเทศ ได้แก่อาหารไทย 4 ภาค มวยไทย ศาสตร์การนวดแผนไทย ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ภาพยนตร์ไทย และอัญมณีไทยค่ะ เพื่อต่อยอดเพิ่มอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในประเทศ
นี้ ทั่วโลกเนี่ยไม่ได้สนใจซื้อแค่สินค้าหรือแค่บริการอีกต่อไปค่ะ แต่ว่าการที่ได้ซื้อประสบการณ์ ได้ซื้อในสิ่งที่สะท้อนความเป็นตัวของเรา ความเป็น authentic ความเป็น original ของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะของเราเนี่ยเรามี rich วัฒนธรรม มีวัฒนธรรมที่เข้มข้นอย่างมากทำให้ทั่วโลกเนี่ยหลงเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมของเรา อาหารความเป็นอยู่ ดิฉันพูดมาเสมอค่ะว่าคนคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ เราจะเอาวัฒนธรรมเหล่านั้น เอาซอฟต์พาวเวอร์เหล่านั้นมาเปลี่ยนให้เป็นเศรษฐกิจของประเทศ รวบรวมให้เป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น ขายได้ง่ายขึ้นทำให้คนเข้าใจเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ขณะที่นายสุรพงษ์สืบวงลีค่ะ ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ย้ำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด เป็นเพียงความหวังหนึ่งเดียวที่จับต้องได้นะคะ ภายในงานยังเปิดเวทีให้กับผู้นำทางความคิดจากหลากหลายวงการ ทั้งในประเทศและก็ระดับนานาชาติ มาร่วมถ่ายทอดแนวความคิดจุดประกายไอเดียใหม่ๆให้ผู้เข้าร่วม พร้อมนิทรรศการจาก 14 อุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ทั่วประเทศ โชว์ผลงานสร้างสรรค์ของผู้ประกอบการรุ่นใหม่ และเวิร์กช็อปอบรมพิเศษให้เยาวชน ผู้ประกอบการและชุมชนนำไปต่อยอดสู่การสร้างรายได้ค่ะสำหรับงาน SPLASH Soft Power Forum 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 กรกฎาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ชั้น G Hall 1 ถึง 4 นะคะ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานได้ฟรีตลอดทั้ง 4 วันค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ